อ่ะ ต่อไปโอ้โห มาบอกเทคนิคการตลาดออนไลน์อีกแล้ว เข้าสู่เรื่องใหม่ 8 เทคนิคการเขียนแคปชั่นขายของค่ะ ทุกวันนี้เราก็ hard sell เนาะแต่ว่าจะ hard sell ยังไงให้ขายได้ด้วย ให้คนหยุดอ่านโพสต์ของเรา แล้วก็เรียกว่าไอเดียนี้ปรับใช้ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยอ้าว 8 เทคนิคเตรียมจดกันเหมือนเดิม กระดาษปากกามาเลย และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะคะ มาดูเลยค่ะ เทคนิคแรกที่โซอี้มาฝากกันคือการมัดใจลูกค้าตั้งแต่บรรทัดแรกนั่นเอง คือเราจะต้องสื่อสารนะคะ ใจความสำคัญตั้งแต่บรรทัดแรก ประโยคในบรรทัดแรกเรียกว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะคะ ที่จะทำให้ลูกค้าของเราเห็น เพราะฉะนั้นเราต้องกระแทก <laughs> มีอะไรสำคัญอย่างเช่นในนี้โซอี้ขายคอร์สใช่ไหมโซอี้ก็จะจั่วหัวไปเลยบรรทัดแรกโควิด -19 รอบนี้จะจบยังไงไม่รู้ แต่ที่รู้ๆก็คือธุรกิจออนไลน์ต้องไปต่ออะไรอย่างเงี้ยต้องเดินต่ออะไรประมาณเนี้ยนะคะโซอี้ก็จะแบบว่าโพสต์ให้คนเนี่ยอ่านแล้วแบบว่าเฮ้ยจริงด้วยธุรกิจออนไลน์มันต้องไปต่อนะ หรือว่าเนี่ยนะคะโซอี้ก็บอกว่าจุดจบของ Facebook Fanpage หากคุณไม่เข้าใจการซื้อโฆษณา เพราะว่ายอด reach เนี่ยนะลดลงเรื่อยๆโซอี้ก็จะมีการจั่ว headline ให้แบบว่าน่าสนใจ เพราะฉะนั้นบรรทัดแรกสำคัญมาก หรือถ้าเกิดคุณขายของคุณก็อาจจะบอกว่าลดโหดต่ำกว่าทุนโคตร hard sell ลดโหดต่ำกว่าทุนนะคะ หรือรุ่นฮิตของเข้าเพียง 10 ชิ้นเท่านั้นถ้าเกิดดูภาพ insert อันนี้โซอี้ก็จะขายคอร์สสัมมนานะคะโซอี้ก็จะบอกว่ายิงโฆษณานะคะทุกวันนี้คุณยิงโฆษณาเหมือนกับเอาเงินไปละลายลงแม่น้ำหรือเปล่านะคะ <laughs> จั่วหัวให้คนเนี่ยหยุดอ่านคอนเทนต์เรานั่นเองอ่ะคราวนี้อันนี้เทคนิคแรกผ่านไป มาดูเทคนิคที่ 2 ค่ะ เขาบอกว่า #Never die Hashtag Never die คือการใช้ hashtag อะค่ะจะช่วยเพิ่มโอกาสให้คนเนี่ยเห็นสินค้าเรามากขึ้น แล้วก็สร้างโอกาสในการเพิ่มยอดขายให้กับร้านเราด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกๆโพสต์ขายของเราก็ต้องมี Hashtag เพื่อให้คน search ค้นหาเจอนะคะ ต่อไปเนี่ยอันนี้โซอี้ก็จะมี Hashtag ของโซอี้เนาะแต่ว่า lower third บัง <laughs> เขาเอาลงทันทีซึ่งก็มี Hashtag ว่า โซอี้ scarf นะคะมีคำว่าผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่ scarf ภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็มีคำว่าผ้าพันคอนวัตกรรมนั้นมันก็สำคัญมากทำให้คน search คำว่าผ้าพันคอปุ๊บเฮ้ยเจอโพสต์ขายของของเรานั่นเองนะคะอ่ะมาดูเทคนิคที่ 3 เทคนิคที่ 3 ก็คือ call to action เราจะต้องทำให้ easy ที่สุดคือง่ายที่สุดนั่นเอง เมื่อลูกค้าค่ะเขาอ่านแคปชั่นในการขายของเรา อ่านแล้วรู้สึกเฮ้ยชอบชอบชอบจะสั่งซื้อแล้ว โอ้โห ปรากฏคุณมีลิงก์ 18 สิ่งนะคะ ลิงก์ขั้นตอนการสั่งซื้อของคุณต้องง่ายที่สุด เช่นคุณอยากให้เขาทักทาง Facebook Inbox เข้าไปคุณก็เอาแนบลิงก์ของ Inbox Facebook หรือคุณอยากจะแบบให้เขาเนี่ย add มาทาง Line OA คุณก็สามารถแนบลิงก์ Line OA ไปได้เลย แต่ลิงก์อะ ไปทำไอตัว shortener มาก่อนนะ ให้มันสั้นๆ ไม่ใช่ยาวเป็นปืดๆ อ่านแล้วงงว่าฉันจะคลิกลิงก์ไหนดี ยกตัวอย่างอันนี้โซอี้ก็บอกว่าติดตามความรู้เรื่องการตลาดออนไลน์กับโซอี้ทาง Line OA ลิงก์นี้ทาง YouTube นี้ทาง Instagram นี้หรือเว็บไซต์เว็บนี้ได้เลย เห็นไหมอ่านแล้วมันดู easy อ่ะมันเป็นระเบียบแล้วคนก็สามารถเลือกติดตามได้ง่ายด้วยนะ ต่อไปเทคนิคข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 เขาบอกว่า ข้อมูลต้องครบถ้วนและจัด layout ให้อ่านง่ายสำคัญมาก ๆ เวลาเราทำคอนเทนต์ขายเนี่ยแคปชั่นขายของเนี่ยนะคะ ข้อมูลต้องครบถ้วนแต่บางคนเนี่ยไม่มีการเคาะบรรทัดเลย เขียนแคปชั่นยาวๆ พรืดๆทำให้อ่านยากไม่น่าสนใจแล้วแบบบางทีเราก็ไม่ได้อยากอ่านอะไรแบบว่ายืดยาวอ่านดูตัวอย่าง อันนี้ดิฉันก็เวลาทำคอนเทนต์ในการขายนะคะ <laughs> นี่เห็น headline ของดิฉันไหมเมื่อคู่แข่งมากขึ้นต้องทำการตลาดออนไลน์ให้เหนือชั้นนะคะ ต้องรู้ลึกรู้จริงเท่านั้น แบบมืออาชีพและนี่คือการพาดหัว แล้วคุณจะเห็นว่าโซอี้มีการเคาะบรรทัดเพื่อให้คนอ่านเนี่ยสามารถอ่านได้เข้าใจง่าย ๆ มีการขยี้นะคะสรรพคุณอ่ะพูดถ้าเกิดของคุณเป็นสินค้ามันคือสรรพคุณให้เป็น bullet bullet นะคะอย่างโซอี้ขยี้เป็น bullet นี่คือสิ่งที่เขาจะได้เรียนรู้หรือสิ่งที่โซอี้สอนนั่นเอง แล้วก็มี call to action ข้างล่างเห็นไหมเป็นแบบดูรายละเอียดเพิ่มเติมคลิกลิงก์นี้นี่ไง แล้วก็มีเบอร์โทรให้ด้วยเพราะฉะนั้นข้อมูลครบถ้วนและจัด layout ให้อ่านง่ายนะคะ ต่อไปเทคนิคข้อที่ 5 ข้อที่ 5 คือแคปชั่นต้องไม่ยาวเกินไป โอ้ บางครั้งเนี่ยเราใช้ประโยคซ้ำซ้อนคำซ้อนทับกันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับประเภทของสินค้าด้วย ก็ควรทำให้กระชับเดี๋ยวเวิ้นเวอร์บางทีโซอี้ก็เจอน้องที่แบบทำคอนเทนต์แล้วเขาใช้แบบประโยคซ้ำซ้อนโซอี้ก็บอกขีดฆ่าอันนี้มันเท่ากัน หรือประโยคเนี่ยมันไม่มีความหมายเลยตัดออกก็ได้มันเท่ากับศูนย์นะคะ มันไม่ได้ช่วยขายอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สื่อสารจะต้องกระชับนะคะ เพราะว่าคนออนไลน์อ่ะเขาอ่านคอนเทนต์เยอะแล้ว เขาก็ไม่อยากอ่านอะไรที่ยาวๆเว่นเวอร์เกินไปนะคะอ่ะมาเทคนิคต่อมาเทคนิคข้อที่ 6 จดทันไหมเนี่ย <laughs> ข้อที่ 6 คือเราต้องบอกความแตกต่างของแบรนด์เรา หากสินค้าเรามีคู่แข่งเยอะนะคะ หากสินค้าเรามีคู่แข่งเยอะเนี่ยเราก็เน้นย้ำเลยว่าฉันแตกต่างจากคนอื่นอย่างไรนะคะ อย่างโซอี้เป็นโค้ชที่สอนเรื่องการตลาดออนไลน์ แต่สิ่งสำคัญคือโซอี้เนี่ยไม่ได้เป็นโค้ชอย่างเดียว แต่โซอี้เป็นผู้ประกอบการตัวเป็นๆด้วยที่เป็น SME จริงๆ แล้วก็รู้ว่า SME เนี่ยเวลาทำการตลาดออนไลน์แล้วเจอ pain อะไรนั่นเอง หรือถ้าเกิดเป็นสินค้าผ้าพันคอโซอี้ก็จะบอกว่าผ้าพันคอของเราเนี่ยไม่ได้โดดเด่นแค่เรื่องดีไซน์นะคะ เพราะดีไซน์ใครๆก็มีดีไซน์ที่ดีได้เอาก๊อปปี้กันง่ายมากทุกวันนี้นะคะ แต่สิ่งที่เราทำคือเราสร้างผ้าพันคอนวัตกรรมนะ มีผ้าพันคอมีกลิ่นหอม ผ้าพันคอปรับอุณหภูมิ ผ้าพันคอลดความอยากอาหาร อันนี้คือความแตกต่างของแบรนด์เรานะคะอ่ะแต่บางทีเอ้ยพี่โซอี้ เผื่อเขาก๊อปปี้นวัตกรรมเราแล้วพี่โซอี้ทำยังไงล่ะ โซอี้จะบอกว่าสิ่งหนึ่งที่คนอื่นก๊อปเราไม่ได้เลยนะ ก็คือแบรนด์ เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างแบรนด์สร้าง ภาพจำของเราลงไปนะคะ เรียกว่าโอเควันนี้ผ้าพันคออาจจะลวดลายเหมือนกัน นวัตกรรมบางคนเอ้ยทำได้เหมือนกันนะ ก็มีนะ แต่คราวนี้แบรนด์ของเราอะตอกย้ำอะไร ส่งมอบคุณค่าอะไรให้กับลูกค้า สิ่งนั้นคือสิ่งที่เราต้องสื่อสารให้มันชัดมากขึ้น นี่คือความแตกต่างของแบรนด์เรานะคะมาต่อนะคะ ต่อไปโอ้โห เทคนิคข้อที่ 7 นะคะ ข้อที่ 7 ก็จะบอกว่าต้องมีตัวเลขด้วย การเขียนอะไรก็ตามมีตัวเลข ตัวเลขเนี่ยเรียกว่าเป็นการต้องมนต์สะกด <laughs> เพราะทุกครั้งที่เราใส่ตัวเลขเข้าไป เช่น เหลือ 5 ชิ้นสุดท้ายเท่านั้นนะคะ 3 วันสุดท้ายเท่านั้น เหลืออีก 7 ชั่วโมงเท่านั้น เหลืออีก 30 นาทีเท่านั้น คนจะหยุดอ่าน เพราะตัวเลขมันสามารถช่วยจูงใจทำให้หยุดนิ้วคนได้นะคะ ดึงดูดความสนใจได้นะคะแล้วโซอี้ก็ใช้เทคนิคนี้เรื่อยๆเลยนะ แล้วก็สอนให้นักเรียนทุกคนใช้เทคนิคนี้ด้วย ต่อไปค่ะ สิ่งสุดท้ายสำคัญแต่หลายคนชอบมองข้ามมันคือการใส่ความ friendly ลงไป ใส่ความ friendly ลงไปในแคปชั่นน่ะ บางคนนะคะพอสวมบทบาทเป็นแอดมินเพจนะ เราต้องเขียนคอนเทนต์พิมพ์คอนเทนต์จะใส่ภาษาทางการ ใส่ภาษา magazine ใส่ความวิชาการลงไป เรียกว่า สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินมีโปรโมชั่นเด็ดๆ มาบอกเล่าคุณลูกค้านะคะ มันก็ดูแบบว่า เป็นคอนเทนต์ที่จืดชืดนะคะ เราก็อาจจะใช้ความ friendly ใช่แบบ Morning ค่ะสาวๆ วันนี้มีโปรโมชั่นเด็ดๆ มาฝากนะคะ อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้แบบเข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้น แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องมา set character ของแบรนด์เราก่อนนะว่าแบรนด์เราเนี่ยมี character มี brand identity ยังไงบ้าง เป็นคนแบบไหนจะได้ใช้ภาษาสื่อสารเป็นภาษาเดียวเลยนะคะ ยาวมากและนี่คือ 8 เทคนิคการเขียนแคปชั่นขายของค่ะ อย่าลืมเอาไปทำนะคะ เรียกว่าบางคนเนี่ยสามารถรวบรวมทุกอย่างให้มันอยู่ในแคปชั่นขายของโพสต์เดียวได้ คุ้มค่ะ เราอาจจะนั่งเสียเวลาในการทำโซอี้เรียกว่า sales content นะแคปชั่นขายอะโซอี้เสียเวลาในการทำ sales content เนี่ยมี 40 นาที แต่คุณเชื่อไหมทำครั้งเดียวเนี่ยเราเนี่ยเรียกว่าสร้างยอดขายมูลค่าหลักแสนหลักล้านได้เลยจากคอนเทนต์นั้นให้เวลากับเขานิดหนึ่งนะคะการเคาะบรรทัดการเลือกคำการใช้ภาษาการตัดคำออกเกาคำซ้ำซ้อนออกไปสำคัญมากๆเลยจ้าอ่ะ โอ้โห เรียนรู้เรื่องการตลาดออนไลน์ไปเยอะมากๆเลยเนาะวันนี้เอามาแชร์กันเนี่ย4